ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ ครับเพื่อนๆครับอีกหนึ่งเหรียญที่เราจะแนะนำให้สำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับ อีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสม คือเหรียญ สองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญสองบาท สีทองเหลืองนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสม อนาคต ราคา เกินกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าแน่นอนครับสำหรับเหรียญนี้